ของแซ่บวัยรุ่น
มี
เฮ็ดให้ลูกน้องกินพี่น้อง
ปาด
ก้อยเนื้อพูดต้มเนื้อพร้อม
มี พี่น้อง เฮียตื่นหนึ่งก็เศร้าๆคุณพี่น้อง แล้วว่าเราเห็นได้ยินแต่เสียงดังโป๊กโป๊กโป๊กเราเห็นอีหยังกินบุเนี่ย สวัสดีค่ะ ทำอะไรกินคะวันนี้
นี่ไง ของแซ่บวัยรุ่น
มี
เฮ็ดให้ลูกน้องกินพี่น้อง
ปาด
ก้อยเนื้อพูดต้มเนื้อพร้อม
มี ปาด
เขาครัวตำเองเลย
โซ่ฝีมือเลยติ
แม่
อีต้มพร้อม
ต้มพร้อม
อือหื
เขาครัวบ่พอก็เลยเด็กตำ
อ ครัวเขาครัวเองพร้อม
แม่นจ้ะ
ปาด ใส่เสียคือพยาบาลเนี่ย พ่อกำนัน
แม่น เบิดหลังคาเรือนเป็ดหลังนี่แหละเป็นเจ้าบ้านเป็น
อืมเป็นพยาบาล
เป็นผู้นำหมู่บ้าน
อืม แซ่บแท้พี่น้องเหรอเพิ่ง
ซิมเบิ่งกันน่ะเอาขวานจากอันเนี่ยเขาก็เลย ขัวใหม่เลย พี่น้อง มันจะได้หอมเขาขัวไหม
อืมหอม
โดนๆเขาขัวเธอจ้ะปกติจะเป็นคนขี้คร้าน ปกติว่าขี้คร้านบ่เท่า
ขี้คร้าน ขี้คร้านเขาขี้คร้านเฮ็ดกับเขาว
ขี้คร้านไม่ต้องเขา มันร้อนบ่อยากเข้าครัวดิ ผสมจังหน่อยเนาะ
อืม
แต่ว่า คอยละมากขมคอย ก็ฮ้อนพี่น้องอยู่ข้างหลังว่าสิติดแอร์อยู่ ติดแอร์ของครัวไหม
จ้า
ก็ยังไง เย้ ใส่กระปุก พี่น้อง
อือหือ
ชิมมันก็ได้ป่ะนี่ สอนเลย
มันก็ซิมคำใหญ่แท้
ดูเขา
ซื้อเขามานำบ่ล่ะ
ซื้อมาซื้อของมาโลนึง
อืม
เพิ่มโอมามิอีกจังเลยกัน คอยวายุคอยลืมยัง
ลืมใส่อูมามิบ่
อืม
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ลืมโอมามิ มีสองอย่างกับเขามื่อนี้ก้อยแล้วก็ ต้มเครื่องในมันแล้วก็แล้วพี่น้องแล้วก็พักหญ้าไปน้ำสวนละอยู่น้ำสวนน้ำหญ้า
ยาพร้อม
หญ้า
อือหือ
เจ้าคือคือน้ำลาย
ว้าย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยนั่นข่อยบอกแล้ว
ชิได้
มันเหล่นไหล เสียดายก็หยิบขึ้นมามาถือดอก
ถึกแล้ว ฮอน ฮอนเว้ย
สมน้ำหนามันเหล่นไหล
ฮอน
เฮ้ย
ฮอนพี่น้องฮอนฮอนฮอน ฮอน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  พี่เด้ บอสันบ่สูง เกิดมาสูงโอ้ ยังก็ต้องได้พร้อม ล้างมือล้างมือเด้อ
บ่ได้บ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีแล้วเห็นเลยจ้ะว่าเป็นอย่างดอกเนาะ
บอจ้ะ
เตรียมกินเลยมาจ้ะตอนนี้
แมนจ้ะ
โอเคเตรียมกินกันเลยจ้า กินกันเลยค่ะพี่น้องขา
มา อุ้ย บริกินโดนละ
ไม่ได้กินโดนแล้วตั้งแต่ มันจะนี่ก็ยังเป็น ผักเขากับมีหลายอย่างหลายแนวค่ะพี่น้องใส่เลยเด้อ
ต้องขออนุญาตผู้เพิ่นบ่กินดิบนะ
ขออนุญาตพี่น้องผู้บ่กินดิบเด้อค่ะ
ผู้ปรุงเพิ่มอ่ะ แต่ตรง เอามา
อร่อย
แต่เขาต้องตัวกัน
แก้ข้าวพี่น้อง
น้ำใสสะอาด จริงลิง
น้ำปิงลี
อาลุง
อ๋อ ลูกก็แหง
บ่ไปยัง
เรามีเกี่ยวกับหาง
กินเลย
นี่มันเข้าไปเลย มันก็เปรี้ยว
คนละแก้วยกคนละเครื่อง
อืม เรียกกินข้าวแซ่บ
ไม่กินไร
อืม
ไม่เคยกินไรเนี่ย
สั่นไหม มานำกัน
กินก้อยแซ่บ เห็นลุงยกสำนีอยู่เหมือนแบบ
พี่น้องพอได้กินแซ่บพอได้กินข้าวแซ่บขออภัยผู้บ่กินน้ำเด้อค่ะ
เอาเอ็มร้อยปะ
อืม มันสิดีด
มือน้ำบรับเลยเราเลยสวดแจงตัว
ผมมาบ่กิน ผมไปเห็นมือไปทำงานนะครับ
อันกิน ขาพยาธิเนาะ
พอได้กินข้าวแซ่บพี่น้อง สดสด
มึงเลยพากูกิน อืม เอาน้ำเนี่ย ขาพยาธิบอกเพิ่นว่า
ผู้เฒ่าผู้แก่ตะปุตะปู
มันกินน่ะ
อืม ขาประหยัดสะก้อนพี่น้อง
นุ่งเท้าก่อนบวกแปลก บวกแปลกเลยว่ามันบอกก่อนก่อนกินลงไปมันบอกหรือว่ากินตอนไหนก็ได้
กินอะไรกันว่าจะเป็นอยาก
อ๋อ ต้องต้มใส่อย่างมันจังสิเปื่อยตัวนี้
ต้มเลยด้วย
ใส่เวลาครับ อันเขาเขากินต้องต้มแต่ต้องมากินแกงประมาณสามโมงเช้า
อืม
ก็สนุกพุ่งใช่
มันบอก
รสชาติรสชาติมันเปลี่ยน
มันต้องเอาเปียกออกไหม
ว่ามันเป็น
ล่างๆซอยลงซอยลง
อืม
ทางที่ดีคือเขาต้มต้มโดนดีที่สุด
อืม
แล้วก็อุ่นไปเลยสิบอก
แค่นั้น
ส่วนมากถ้าทำงานทั้งสี่กับเจ้ายันบ่ทันแขกบ่เขาเจ้าสิพานมาพุ่ง
เนาะ อืม
แต่รสชาติเปลี่ยน
ตามลงบดมวย
อืม
ห้าคนก็ซ้อมไม่ลงห่อต้ม
เออ
อืม
เนี่ย
ถ้าเป็นซอยหนึ่ง
ครับ
อืมมันเป็นไฟอยู่
ถ้าเป็นซอยหนึ่งต้องห่ออยู่ที่เรา
อืม
มอนมันมีเคมีปฏิกิริยาอย่างที่บีเฮ็ดให้เนี่ยเปลี่ยน
เนาะยังยังหมักกุ้งใครอยู่เลยเนาะ
มันมันว่าเป็นเอ็นใต้เป็นอย่างนี้เป็นกรดเป็นนั่น
รู้ว่าคงมันจะมันสิ่งน้ำยาง
เอออย่างนั้นนั่นแหละ
เป็นให้เนี่ยเปรี้ยวเลย
อ๋อต้มแซ่บ เป็นกาสุด แม่นบ่มันสะอาดที่จะเฮ็ดเอง
ไปอยู่บ่
ถูกไหม ต้องตั้งมันตุ่มมันพี่น้อง ซื้อทำได้มาตุ้ม
ก็น้ำมันของเทียเทียเอา เอาเดียวเพียลงน้ำ
นี่ก็ลงเลยนี่
ต้มบ่ บ่
อืม
มันสินัว
มันแบบมันแบบคนละ
ถุงเดียว
คนละอย่างกับทางบ้านเขา เนี่ยมันไม่ได้เพียเอ็นนี้มาลง
ได้ถุงเพีย
อันนี้ไปเอาหมูเขาเชือดเลยไหมครับ
แม่นบ่
ถ้าเขาเฮ็ดหาโมงแรงก็ไปเอาเลย
อืม
เรียกก็เรียกแท้เรียกก็เพียแท้ครับ
อยู่หมองมันเลยวะติ มีเนาะ นี่ก็มาจากไสบ่
มันมันหายากเลยเขาบอกเป็นคนพื้นที่หรอก
อืมแม่น
งั้น
แซ่บบักคักเลยค่ะพี่น้องค่ะ อีพีนี่เอาไว้สมิสกอน
โดนโดนกินเทื่อพี่น้อง
โดนโดนกินเทียค่ะแซ่บๆจุบๆจับๆน้ำกัน <laughs> ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย